โรคโควิด สิบเก้า คืออะไร โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อที่มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คน ผ่านการไอ จาม และการสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า อาการส่วนใหญ่ของผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า คือ มีไข้ ไอ เจ็บคอ ลิ้นไม่รับรส จมูกไม่ได้กลิ่น และอ่อนเพลีย สายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน หนึ่ง สายพันธุ์ เอส คือสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ระลอกแรกในไทย มีอาการไอต่อเนื่อง หอบเหนื่อย ลิ้นไม่รับรส หายใจลำบาก จมูกไม่ได้กลิ่น และมีไข้อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป สอง สายพันธุ์เบต้า ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บคอ ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ ท้องเสีย ตาแดง มีผื่นตามผิวหนัง มีการรับรสและรับกลิ่นผิดปกติ สาม สายพันธุ์อัลฟา ผู้ป่วยจะมีไข้ ปวดเมื่อย ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ หนาวสั่น มีน้ำมูก อาเจียน สี่ สายพันธุ์เดลต้า มีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดา มีน้ำมูก เจ็บคอ และปวดศีรษะ ห้า สายพันธุ์โอมิครอน เป็นสายพันธุ์ที่แพร่เชื้อเร็ว และติดได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆ มีอาการคล้ายหวัดธรรมดา ปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อย เหนื่อย อ่อนเพลีย ไอแห้ง มีเหงื่อออกตอนกลางคืน ซึ่งปัจจุบันสายพันธุ์โอมิครอนมีการแพร่ระบาดอยู่ในหลายพื้นที่ พื้นที่สถานศึกษาบริเวณตะเข็บชายแดนในจังหวัดเชียงราย ส่วนใหญ่มีการจัดการเรียนการสอนตามปกติ จึงทำให้บริเวณสถานศึกษายังคงเป็นจุดรวมตัวของนักเรียน ผู้ปกครอง คณะครู และบุคลากรต่างๆ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด การไปโรงเรียนอย่างปลอดภัย โดยใช้เจ็ดมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เริ่มจากการเตรียมความพร้อมที่บ้าน ก่อนไปโรงเรียน ผู้ปกครองสำรวจความพร้อมด้านสุขภาพของนักเรียน โดยการสังเกตว่ามีไข้ หรืออาการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า หรือไม่ หากไม่มีอาการป่วย หรืออาการน่าสงสัย จึงจะสามารถไปโรงเรียนตามปกติได้ นอกจากนี้ ผู้ปกครองต้องเตรียมของใช้ส่วนตัว เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม ผ้าเช็ดหน้า และเจลแอลกอฮอล์ ให้นักเรียนนำไปใช้ที่โรงเรียน และก่อนออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง รถรับส่งนักเรียนต้องทำความสะอาดพื้นที่สัมผัสทั้งก่อนและหลังมารับนักเรียน เมื่อขึ้นรถควรนั่งแบบเว้นระยะห่าง และโรงเรียนควรจัดเตรียมพื้นที่สำหรับรับส่งนักเรียน ที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนต้องมีจุดคัดกรองก่อนเข้า โดยจะมีคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ประจำจุด เป็นผู้ตรวจวัดอุณหภูมิของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือผู้ที่เข้ามาติดต่อในโรงเรียน เมื่อวัดอุณหภูมิได้ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะติดสติกเกอร์ทำเครื่องหมายว่าผ่าน และเข้าโรงเรียน ถ้าวัดอุณหภูมิได้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้นั่งพัก ห้า นาที แล้วทำการวัดซ้ำ หากวัดซ้ำแล้วอุณหภูมิยังสูงหรือมีไข้ ให้แยกไปห้องพยาบาล เพื่อเข้าสู่กระบวนการการคัดกรองอย่างละเอียด โดยประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อรับการกักตัวและเข้ารับการรักษาตามกระบวนการ เมื่อเข้ามาในบริเวณห้องเรียน ครูผู้สอนจะต้องเตรียมตนเองให้พร้อม โดยการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ทำการสอน และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้องเรียน ในห้องเรียนจะต้องจัดให้มีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และควรมีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนในแต่ละห้อง การเข้าสนามเด็กเล่น ควรแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเมื่อเข้าใช้หรือทำกิจกรรม เพื่อให้มีพื้นที่เว้นระยะห่างและลดความแออัด ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ควรจัดที่นอนของเด็กเล็กให้ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร และผู้ดูแลควรสังเกตอาการของเด็กเล็กระหว่างวันด้วย ที่โรงอาหารควรมีจุดล้างมือด้วยสบู่ก่อนเข้า โดยขั้นตอนการล้างมือให้ถูกต้องมีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ ล้างมือด้วยน้ำสะอาด ถูสบู่จนขึ้นฟอง หลังจากนั้นนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน และถูวนให้ทั่ว ขั้นตอนที่สอง ถูหลังมือและซอกนิ้วด้านหลัง โดยใช้ฝ่ามือถูบริเวณหลังมือ และซอกนิ้วด้านหลังสลับไปมา ขั้นตอนที่สาม ถูฝ่ามือและซอกนิ้วด้านหน้า นำมือทั้งสองข้างประกบกัน ถูฝ่ามือและซอกนิ้วด้านหน้าให้สะอาด ขั้นตอนที่สี่ หลังนิ้วถูฝ่ามือ กำมือใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือสลับไปมา ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วและนิ้วหัวแม่มือ ใช้ฝ่ามืออีกข้างกำรอบนิ้วหัวแม่มือ ถูหมุนไปรอบๆ ทำสลับกันทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่หก ถูปลายนิ้วบนฝ่ามือ ใช้ปลายนิ้วอีกข้าง ถูวนฝ่ามืออีกข้างสลับไปมา ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง ถูวนจนกว่าจะสะอาด หลังจากนั้นให้เปลี่ยนข้างทำแบบเดียวกัน การใช้พื้นที่โรงอาหาร โรงเรียนควรจัดกลุ่ม แบ่งเวลารับประทานอาหาร เพื่อไม่ให้โรงอาหารแออัดจนเกินไป และมีการเว้นระยะห่าง หรือทำสัญลักษณ์ให้นั่งห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ในพื้นที่ส่วนกลางที่มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ควรจัดให้มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส เช่น ราวบันได ลูกบิดประตู ห้องน้ำ และอุปกรณ์การเรียนอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการสัมผัสเชื้อโรค เมื่อถึงเวลากลับบ้าน ต้องรับส่งนักเรียนบริเวณที่โรงเรียนจัดเตรียมให้เท่านั้น และอย่าลืมนั่งแบบเว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ เมื่อถึงบ้านแล้วให้ทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังขยะให้มิดชิด หลังจากนั้นล้างมือหรือทำความสะอาดร่างกายทันที กินอาหารที่มีประโยชน์ สะอาดปลอดภัย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ด้วยความร่วมมือจากสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข และศูนย์ความเป็นเลิศการวิจัยสุขภาพชนชาติพันธุ์ สำนักวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง